ไปลองถามเบิ่งว่าอัตราแลกเปลี่ยนปัจจุบันของมื้อนี้เลยนี่มันถูกเท่าใดแท้เพราะว่าเฮาได้เช็คอัตราแลกเปลี่ยนของธนาคารไปแล้วแน่นอนมันต่างกันค่อนข้างหลายซึ่งว่าเฮาก็ได้แลกมาแล้วเนาะก็คือเอาเงินบาทไปแลกแต่ว่าเฮาแลกแต่พันเดียวเพื่อมาให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะก็คือ
กราบสวัสดีและสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุขคนเนาะวันนี้ก็พอๆกับ Bai.kpg เช่นเคยเนาะวันนี้ Bai.kpg ก็จะมา อัดคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมนำกันเนาะทุกคน หลังจาก Bai.kpg ก็บ่ได้ถ่ายคลิปมา หลายมื้อแล้วเนาะคลิปยาวก็ หลายมื้อเติบเนาะทุกคน ส่วนหลาย Bai.kpg ก็ถ่ายคลิป แต่คลิปวิดีโอสั้นเนาะทุกคน วันนี้ก็ Bai.kpg ก็จะมาถ่ายคลิปยาวแล้วก็มาเว้าเรื่อง อัตราแลกเปลี่ยน เงินบาทกับเงินกีบเด้อทุกคนว่าบัดนี้เงินบาทมันสูงขึ้นเท่าใดแล้วเนาะทุกคน แล้วก็เงินกีบมันอ่อนค่าลงส่ำใดแล้วเนาะ เฮาก็ไปฟังไปเบิ่งไปชมกันทุกคนก่อนที่ทุกคนไปฟังไปชมก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ช่อง Bai.kpg เนาะเพื่อให้เป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อๆไปนะทุกคน เอาเนาะทุกคนตอนนี้ทุกคนก็อยากรู้แล้วเนาะว่ามื้อนี้เนาะ อัตราแลกเปลี่ยนเงินบาทกับเงินกีบเนาะทุกคนว่าถ้าสมมุติว่าเรามีเงินบาท หนึ่งพัน บาทเนาะเราไปแลกเงินกีบเราจะได้เท่าไหร่เนาะทุกคน แล้วก็เรามาเว้าสองอย่างเนาะทุกคนถ้าสมมุติว่าเรามีเงินกีบอยากไปซื้อเงินบาทสามารถซื้อได้บ่ในตอนนี้เนาะทุกคนที่กำลังเผชิญกับอุปสรรคหรือว่าปัญหาตอนนี้ระหว่างเงินกีบกับเงินบาทเนาะทุกคนว่าสมมุติว่าเรามีเงิน กีบเนาะเราอยากได้ต้องการอยากได้เป็นเงินบาทจังซี่เราสามารถซื้อได้บ่เนาะทุกคน เดี๋ยวเราไปฟังนำกันเนาะเราไปฟังประเด็นแรกเนาะทุกคนคือตอนนี้สมมติว่าเรามีเงินบาทเนาะจำนวนเงินบาท หนึ่งพัน บาทเนาะเรา ต้องการไปแลกเนาะ ว่าเราจะได้เท่าใดเนาะทุกคนเดี๋ยวเราจะมาบอกให้ฟังเนาะ เนี่ยเขามาเริ่มนะทุกคนแต่สมมติว่าเรามี หนึ่งพัน บาทจังซี่เนาะ เราเดินไปตลาดหรือว่าตามร้านค้าทั่วไปเนาะทุกคน เราไปแลก เราก็จะได้ สำหรับตอนนี้เนาะเราก็จะได้ ประมาณ หกแสนกับสองหมื่นกีบเนาะทุกคนเดี๋ยวเรา เพราะว่าตอนนี้เราบ่ได้อยู่ลาวแล้วทุกคนเราก็ได้เบิ่งข่าวหรือว่าเบิ่งหลายๆช่องเนาะทุกคนที่เขาถ่ายคลิปลงทุกคนเดี๋ยว เอาพาทุกคนเบิ่งคลิปเนี่ยทุกคนเนาะ
ไปลองถามเบิ่งว่าอัตราแลกเปลี่ยนปัจจุบันของมื้อนี้เลยนี่มันถูกเท่าใดแท้เพราะว่าเฮาได้เช็คอัตราแลกเปลี่ยนของธนาคารไปแล้วแน่นอนมันต่างกันค่อนข้างหลายซึ่งว่าเฮาก็ได้แลกมาแล้วเนาะก็คือเอาเงินบาทไปแลกแต่ว่าเฮาแลกแต่พันเดียวเพื่อมาให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะก็คือเฮาได้มาอยู่หกแสนเนาะหกแสนสองหมื่นกีบเนาะหกแสนสองหมื่นกีบต่อ หนึ่งพัน บาทในปัจจุบันอันนี้คืออัตราแลกเปลี่ยนตัวจริงที่ว่าประชาชนเขาเจ้าใช้กันเนาะซึ่งว่าอัตราแลกเปลี่ยนในธนาคาร
เราได้ประมาณเราแดก หนึ่งพัน บาทเราได้ หกแสน สองหมื่นกีบเนาะทุกคน แสดงว่ามันสูงขึ้นหลาย สองสาม เท่าเนาะจาก สี่ห้า ปีก่อนเนาะทุกคน คือแต่ก่อนนี่ เงินบาท หนึ่งพัน บาทนี่มันอยู่ที่ สองแสน ห้าหมื่น กีบเนาะทุกคนตอนนี้มันขึ้น สองสาม เท่าแล้วเนาะทุกคน แล้วเราจะมาเว้าเรื่องว่าสมมติว่าเราจากใด เรามีเงินกีบเนี่ยเราต้องการจากใดเงินบาทเนาะทุกคน เราสามารถไปซื้อเงินบาทได้บ่ นี่มันยากเนาะทุกคนถ้าได้ก็แบบว่าเขาจะไล่ในเรทราคาที่สูงจนว่า เราบ่สามารถจะซื้อได้ บางทีเนาะ เพราะว่าเขาจะเขาเจ้าจะไล่เรทเงินสูงเพราะเขาเจ้า บ่อยากขายเนาะบ่อยากขายเงินบาทออกเพราะว่าตอนนี้ ประเทศลาวตอนนี้มันกำลังขาดแคลนเงินบาทอยู่เนาะทุกคน เงินบาทมาเท่าใดมีเท่าใดก็บ่พอเนาะทุกคนเพราะว่า เป็นหยังมันจึงบ่พอเนาะ ก็เพราะว่า คนลาวก็อยู่ประเทศลาวก็หาเงิน ก็เป็นเงิน กีบเนาะได้มาก็เป็นเงินกีบบ่ได้มาเป็นเงินบาท และเป็นหยังเขาเจ้าจังไดเงินบาทส่วนเงินบาทมันมาจากไสเนาะเป็นหยังคนลาวคือได้เงินบาทจังซี่เนาะมันก็มีจากเฮ็ดงานอยู่ประเทศไทยเนาะจังซี่เนาะ แล้วก็ได้รับเป็นเงินบาทจังซี่เนาะ แล้วก็เราก็ได้โอนเงินมาบาทฝากเงินเป็นเมื่อบาทเนาะ เราก็จะได้เป็นเงินบาทแต่ว่าคือตอนนี้ Bai.kpg เดือนก่อนเนาะที่ Bai.kpg ฝากเงิน ฝากเงินกลับบ้านเนาะ ฝากเงินมาบาท ประมาณ สามหมื่น กว่าบาทเนาะทุกคน ที่นี่ พอไปเอาเงินเนาะเขาเจ้าจะว่าให้เป็นเงินบาท เขาเจ้าให้เป็นเงินกีบเขาเจ้าไล่เงินกีบให้เลยเขาเจ้าบอกว่า มันบ่มีเงินบาทที่จะให้เนาะ ทีนี้ Bai.kpg ก็บ่ฮู้ว่าสิเฮ็ดแนวใดเนาะก็เลยจำเป็นต้องเอาเป็นเงินกีบ เพราะว่าเขาเจ้าบอกว่ามันบ่มีเงินบาทตอนนี้เงินบาทมันขาดตลาดอยู่ ก็จำเป็นต้องเอาเงินกีบเนาะทุกคน ทีนี้เวลาเราไปซื้อหยังเนาะซื้อเงินกีบบางพื้นที่เขาก็จะยังใช้เงินกีบได้อยู่เลยทุกคนบางพื้นที่ก็เขาเจ้าจะบ่รับเงินกีบแล้วเนาะทุกคน อันนี้สำหรับบางพื้นที่เนาะบ่แม่นว่าเขาจะเขาเจ้าจะบ่รับเงินกีบเลยมันบ่แม่นเนาะทุกคนมันเป็นบางพื้นที่เท่านั้นเนาะบางทีพื้นที่ชายแดนจังซี่เนาะชายแดน ลาวไทยจังซี่เนาะเขาเจ้าจะบ่ค่อยได้รับเป็นเงินกีบเพราะว่าเป็นหยัง เขาเจ้าก็จึงบ่รับเป็นเงินกีบเพราะว่าเขาซื้อของมาจากไทยเนาะเวลาเขาซื้อของมาจากไทย เขาไปซื้อเอาเงินกีบไปซื้อในประเทศไทยเขาเจ้าจะบ่รับเนาะคือ Bai.kpg เคยเฮ็ดคลิปคลิปนึงเลยทุกคนกลับไปเบิ่งเนาะที่ Bai.kpg เอาเงินกีบ ไปซื้อของในไทยเขาเจ้าจะบ่ฮับเขาจะบอกให้ไปแลกเป็นเงินบาทก่อนเนาะทุกคน เพราะว่าประเทศไทยก็จะจะใส่แค่สกุลเงินบาทเท่านั้นเนาะทุกคนที่ Bai.kpg ถามมาเนาะทุกคนก็จะจะบ่ฮับเงินตราต่างประเทศเนาะก่อนจะไปแลกก่อนเนาะไปแลกเปลี่ยนให้เป็นเงินบาทก่อนเนาะทุกคนบ่มันต่างจากอยู่ลาวเนาะอยู่ลาวนี่คือรับเงินบาทก็รับเงินดอลลาร์ก็รับ แม้แต่เงินหยวนหรือเงินเวียดก็ยังรับ เงินบาทขึ้นแล้วเป็นหยังสินค้าอยู่ลาวต้องขึ้นนำก็เพราะว่าลาวเอาสินค้าจากประเทศไทยเนาะนำเข้าเนาะก็คือ Bai.kpg ว่าหั่นแหละเนาะสมมุติว่าเรามีเงินกีบเราไปซื้ออยู่ประเทศไทยเขาเจ้าก็บ่รับอยู่แล้วเราต้องเอาเงินบาทเท่านั้นเนาะทุกคนเราจะเอาเงินบาทเท่านั้นไปซื้อประเทศไทย เขาจึงจะได้สินค้านั้น เขาเจ้าจะขายให้เราเนาะคนลาวตอนนี้ก็อยู่ยากเนาะเพราะว่าถ้าอยู่ลาวตอนนี้คือว่าอยู่บ่รอดแน่นอนเนาะถ้าว่าบ่ไปเฮ็ดงานอยู่ไทยบ่ไปเฮ็ดงานอยู่ไทยนี่บอกเลยว่า มันบ่รอดแน่นอนว่า เพราะว่าเราหาเงินอยู่ลาวหาหาเงินอยู่ลาวเนาะมันก็ได้เป็นเงินกีบ ถ้าได้เงินกีบมา เงินกีบมันก็ใช้บ่ได้นี่มันก็มันก็อยู่ยากแน่นอนเนาะเงินกีบมันก็ใช้บ่ได้ ต่อให้เรามีเงินกีบหลายส่ำใดเงินกีบสมมุติเรามีเป็นสิบ ซาวล้านนี่เนาะสิบซาวล้านไปเปรียบเทียบใช้เงินบาทนี่สิบล้านตอนนี้มันก็อยู่ที่ประมาณหมื่นกว่าบาทเองเนาะทุกคน คือมันต่ำแฮงเนาะทุกคน มันก็เลยแบบว่าเราจะไปหาเงินนะหาเงินสิบล้านอยู่ลาวนะมันบ่ได้ง่ายเด้อทุกคนสองสามเดือนยังหาบ่ได้เงินสิบล้านนะทีนี้สำหรับแบบว่าตามชนบทหรือว่าคนที่หาเงินบ่เก่งอีหลีเนาะเงินสิบล้านบ่ได้หาง่ายเด้อทุกคน ฉะนั้นไปเทียบใส่นี่เงินสิบล้านนี่ถ้าสมมติว่าเรามาไทยปึ๊บนี่เขาได้เงินบางคนเขาได้เป็นหมื่นเนาะหมื่นสองหมื่นสามจังซี่สองเดือนก็ได้แล้วสิบล้าน มันก็ง่ายกว่ากันเนาะคือเขาหาเงินอยู่ลาวนี่ถ้าไปสมมติว่าเฮ็ดงานร้านอาหารบ่หรือว่าไปเฮ็ดงานตามโรงงานหรือตามบริษัททั่วไป เงินมันก็บ่ได้สูง เงินเดือนก็อยู่ที่ประมาณล้านสองล้านสามเองเนาะทุกคนก็ประมาณนั้นพันกว่าบาทหรือสองพันประมาณนั้นสำหรับเงินอยู่ลาวเนาะสำหรับคลิปนี้เนาะก็ Bai.kpg ก็บ่ได้มีหยังหลายเนาะทุกคน มีเรื่องมาเว้าส่ำนี้ทุกคนสำหรับผู้ใดที่มักคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์และกดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง Bai.kpg เนาะเพื่อเป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อๆไปอย่างนี้ Bai.kpg ก็ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย